เมนูที่ง่ายมาก เดี๋ยวนี้เธอเวลาไปกินข้าวนอกบ้านหรือว่าเวลาไปกินอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องขอน้ำซุป2ถ้วย เธอเข้าใจคำว่าคล่องคอไหมวันนี้ อยู่บ้านนะคะ ใช้ product สามบัวตัวนี้เลยนะคะเจชัยอันนี้คือความสะดวกสบายจริงๆนะเธอ มันไม่ต้องไปซื้อทีละอย่างทีละอย่างเนี่ยเขามี1ห่อเลย มีฟองเต้าหู้ใช่ไหมเธอมีสาหร่ายดกๆไหมเราด้วยนะคะ เห็นปะนี่คืออะไร ดอกไม้จีน เห็ดหอมก็ต้องซื้อเยอะเขามีมาดอก2ดอกพอดีแล้วก็หมักหมูสับสูตรพี่บอยคือหมูสับหมัก3เกลอพี่บอยชอบกินผักชีต้นหอมใส่ลงไป แล้วนี่ค่ะ ผักกาดขาวบางสูตรเขาไม่ใส่กระเทียม แต่วันนี้พี่บอยใส่ไปเลย ให้มันหอมๆมีทั้งรากผักชีมีทั้งกระเทียมมีทั้งพริกไทยคนทำกับข้าวจะรู้ว่าความหอมของกุ้งแห้งเนี่ยมันจะช่วยทำให้น้ำซุปเราหอมมาก เอาใส่นิดหน่อยไม่เยอะพอ เราจะใส่หมูสับเทคนิคคือเราต้องนวดหมูนะใช้คำว่านวดหมูให้ซอสก็คือสิ่งที่เราปรุงเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในตัวหมูเพราะบางคนทำกับข้าวเนี่ยถามว่าอุ้ยทำไมทำกับข้าวสีเราไม่สวย คือบางคนต้มจืดเนี่ยใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวเยอะพอเราใส่น้ำปลาซีอิ๊วขาวเยอะๆเนี่ยสีมันจะไม่สวยเพราะฉะนั้นวันนี้พี่บอยจะใช้เมนูของเราคือใส่เกลือ แค่นั้นเลย
เอาแล้วมันเวลาที่เขาทำน้ำซุปสีทองอ่ะแม่
ทุกสีทองเขาก็ใส่นิดนึงไง
ใส่ให้เป็นสี
แต่ใส่เยอะมันไม่ทองไงใส่เยอะมันดำนี่คือหนึ่งชุดที่เราซื้อมาไอ้ที่เธอพูดว่าน้ำสีทองสวยๆคือน้ำเห็ดหอม เนี่ยสีเขาจะสวยเวลาใส่ลงไปเนี่ย กูใส่เกลือเยอะ เค็มก็ใส่น้ำเพิ่มอย่าไปเครียดเราก็ทำไปปรุงไปนะคะที่รักก็ไม่ต้องมาแอปอะไรเยอะ นี่ที่เขาอยู่ในแพ็คแล้วนะ พี่ว่าจะใส่สาหร่ายสุดท้ายเลย
อ่า
มันได้อย่างนี้เลยหม้อเบ้อเร่อเลยนะเวลาเรากินข้าวเราได้น้ำซุปคล่องๆหอมๆทำง่ายๆแบบนี้นะคะ เห็ดหอมนะอยู่ในชุดมานะ ดอกไม้จีนอยู่ในชุดมานะคะแล้วก็ ตัวสาหร่ายทะเลอยู่ในชุดมา ฟองเต้าหู้ ตัวนี้เนี่ยพี่บอยชอบ มาในเซ็ตเลยครบ ฟองเต้าหู้อร่อยมาก เหนียวนุ่ม ไม่ต้องกินข้าวแล้วกินซุปเลยอ่ะเธอ สาหร่ายหอมๆนะคะ สาหร่ายดีมากหอมนุ่ม รส หมูอร่อย ซื้อแบบนี้ ได้แบบนี้ทำง่ายๆใครเขาทำได้ไม่ต้องซื้อเยอะแนะนำเลยปักตะกร้าไว้แล้วกดสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้เขาส่ง นี่ของดีจากสามบัวนะคะคู่กับประเทศไทยมากว่า50 ปีค่ะ